แต่ผมคนที่อยากเห็นที่สุดคือร่างทองดังณัฎฐ์ฐชัยครับ
เออใช่พี่ก็อยากท้าอยู่เหมือนกันรักใจยังไงฮะเราก็ฟิตซุ่มฟิตอยู่เหมือนกัน
ผม วันหนึ่งผม อยากเห็นพี่เขาแบบถ่ายรูปลง IG แบบ
อ๋อแบบ shirtless
อะไรอย่างเงี้ย shirtless ไปเลยอะไรอย่าง
เออ
<laughs>
เงี้ย
ไม่เราก็ไปซุ่มฟิตอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอดัง
อ๋อก็ไม่ได้ซุ่มนะครับถ้าเกิดวันไหนที่ไม่ได้แบบไปถ่ายซีรีส์หรือว่าคิวได้ก็คือก็จะไปครับผม
จริงๆช่วง 2 เดือน 3 เดือนนี้ครับผมก็กำลังถ่าย Heart Killer กันอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EQ ที่ 28 ก็เหลือประมาณ
อืม
2 คิวครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างการทำงานซีรีส์เรื่องนี้
ครับก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆเลยเพราะเราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนซึ่งแค่ตัวบทมันเองเนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วอย่างมีแบบนักฆ่ามีช่างสักมีช่างซ่อมรถอย่างเงี้ยใช่ซึ่งแบบไม่เคยคิดมาก่อนที่จะได้เล่นบทอะไรพวกนี้เลย
คือบทพวกนี้มันต้อง challenge ตัวเองไปเรื่อย
โหสุดๆเลยพี่อย่างแบบมันไม่ใช่แค่การเวิร์กช็อปแบบ chemistry หรือว่าการแสดงแล้วอะมันคือการเวิร์กช็อปแบบ อะอย่างของดังนะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการซ่อมรถด้วยทำยังไงเกี่ยวกับพวก car mechanics อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ท้าทายมาก
ๆจุ้งอะเป็นไง
ของผมใช่ไหมครับ
บทบาทของจุง
ด้วยความที่บทผมเป็นนักฆ่าใช่ไหมครับ ก็เลยต้องมาเรียนทักษะต่างๆ อาจจะไม่ใช่ทักษะต่อสู้ซะทีเดียวแต่เป็นแบบทักษะการ
จับปืนื
ส บสวนหรือว่าแบบไป วิธีจับปืน หรือว่าวิธีพรางตัวหรือว่าวิธีปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะทุกคนก็จะได้เห็นพวกเราหมายถึงแบบนักฆ่าทั้งพี่ทั้งน้องฟาเดลกับไบซันนะครับได้อยู่ใน
นี่
costume ต่างๆ ที่ บางอันก็น่ารักบางอันก็เท่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
ยังไงก็รอติดตาม
ปีนี้จะได้ดูไหม
ปีนี้จะได้ดูไหม
โอ้โหผมว่าคนรู้คำตอบกันแล้วครับเพราะว่าเราก็
เออ
spoil ไปหลายรอบแล้วครับ
เออ
ครับผมก็ถ้าถามว่าปีนี้ได้ดูไหม
เออจบ
เฮ้ย
จริงเหรอ
เกินทุกคนรู้แล้วพี่ยังไม่รู้เหรอครับ
ไม่ยังไม่รู้ไงบอกพี่เร็ว
อ่ะได้ดูครับผม
งั้นกำหนด on air ประมาณไหนอะเดือนธันวา
อืม
มกรา
ไม่แน่ใจกำหนดการแต่น่าจะไม่ ก่อนปีใหม่แน่นอนครับใช่ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่แน่นอน
ก็จริงๆแพลตฟอร์มก็
อืม
ทุกคนก็น่าจะเดาออกแล้ว
เออ
<laughs> ใช่ครับ ก็รอจากค่ายเขา announce มาว่าจะตอนไหนครับ
เออ แต่ว่าเรา
ธันวา30เลยก่อนปีใหม่ธันวา
อะไรนะ ก็
ก่อน 30
30
ใช
ยังไง่ล่ะ จุงช่วงนี้รู้สึกดูเราผอมลงเนอะ
ผมเหรอครับ
อืม
ผมไม่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าผอมลงหรือว่าอันนี้ขึ้นเลยแบบรู้สึกว่าก็เข้าฟิตเนสประจำครับ
อืม
บางคนก็บอกว่าเฮ้ย ล่ำบึกบางคนก็บอกว่าเอ้ยผอมลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงต้องถามเพื่อนแล้วครับเห็น
เออเนี่ยถามคนข้างๆพี่จะถามอยู่พอดีคนข้างๆเป็นไง
ใช่
ผอมลงผอมลงครับผมใช่
ตอนนี้เขาเป็นไง เออผมว่าเขาเหมือนเขารีนเหรอ
ใช่ครับผมใช่เขาเข้าฟิตเนสแล้วก็ตัวเล็กลงด้วยแต่ก่อนนี่เขาตัวใหญ่กว่านี้เยอะมากๆใช่ตัวใหญ่มากเลยแม่เบียร์ยิ้มเลยฮะตอนนี้
ไม่ต่อ
คือยังไงอะ
คือต่อให้เขาเรียกว่าอะไรตัวต่อให้น้ำหนักลงใช่ไหมครับมันก็จะมีความ มันยังมีความอะไรที่บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะมีความบึกบึนยังไงไม่รู้ของผมนะ ก็เลยทำให้บางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยผอมลงแต่พอมันมีอะไรที่ชัดขึ้นมันก็เหมือนดูบึกขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เรามีเป้าหมายอะไรหรือเปล่า
ใช่ มีครับจริงๆก็มีเป้าหมายในการเล่นหุ่นเสมอเราก็ปรับหุ่นเราตามช่วงการทำงานช่วงนี้ถ่ายซีรีส์ก็ต้องอีกอันหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องเป็นอีกหุ่นหนึ่งหรือว่าตามโอกาสของงานอาจปีหน้าอาจจะเห็นผมผอมมากๆก็ได้หรือว่าอาจจะเห็นผมแบบเป็นหุ่นนักกีฬาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
การปั้นหุ่นมันมีความกดดันไหม
แล้ว นะครับ
การปั้นหุ่นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง
กดดันไหมส่วนตัวผมไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเป็นคน พูดง่ายๆคือเรา อ้วนง่ายเราผอมง่ายเราลงง่ายเราขึ้นง่ายก็เลยมันก็เลยแบบ มันก็เลย stable อยู่พอสมควรแล้วก็เวลากินหรือว่าไปออกกำลังกายก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบ ไม่ได้กดดันตัวเองอยากกินก็กินแต่ก็ต้องกินให้มี limit ที่ว่าไม่กินของทอดนะไม่กินน้ำตาลที่มากเกินไปนะก็มี limit ของมันครับในแต่ละวัน
แต่เทรนร่างทองกำลังมานะ
อะไรนะครับ
เทรนร่างทองกำลังมานะเราจะเอาด้วยไหมร่างทองของเรา
เทรนร่างทอง ผมว่าเด็ก GMMTV ตอนนี้ทุกคนก็เหมือนแบบเริ่มมีร่างทองกันหลายๆคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออใช่ทั้งค่ายแล้วเนี่ย
ขอให้วันนั้นเป็นของวันของเราสักวันร่างทองนะ
ของดังก็ เป็น feel แบบเหมือนการใส่เสื้อผ้าของสไตล์ตัวละครมันจะต้องใส่แบบมีบางซีนต้องใส่เอวลอยอะไรเงี้ยพี่โจก็จะอยากให้เอวแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
ไม่แต่ผมว่าเพื่อนผมก็ซุ่มอยู่นะ
เออ
มันมีครั้งหนึ่งแบบอยู่ในกองถ่ายใช่ไหมผมเนี่ยอ๋อคือพวกผมกับพี่เฟิร์สอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถ่ายต่อในกองแล้วเพื่อนผมมาเสร็จตอนบ่ายสอง
เออ อืมอืม เลิกก่อน
เลิกกองพี่เฟิร์สถามดังว่าดังไปไหนไปไหนต่อปะเนี่ยดังบอกว่ากลับบ้านพี่อะไรอย่างเงี้ยพี่เฟิร์สบอกว่าเอ้ยไปฟิตเนสป่ะเออไม่ไปผมเหนื่อยแล้วผมกลับบ้านปุ๊บผ่านไป2 ชั่วโมงเปิด IG story เพื่อนอยู่ฟิตเนส
อ่ะ
ถ่ายลงถ่ายลง
เอ อ เออ
ก็แสดงว่าแอบรูปเหมือนกัน
ใช่
ครับผม
ก็ไม่เชิงแอบซุ่มนะ
ก็โชว์เลยว่าแบบ
โชว์เลยอะไรเงี้ย
เออมานะอะไรเงี้ย
แต่
จริงๆเขาอยากได้เอวเล็กๆเขามีบอกเราไหมว่าอยากได้เอวเท่าไหร่
ก็ดีครับมันจะผือ
โหไม่ได้มีบอกเรื่องเอวขนาดนั้น specific แต่ว่า แค่พี่โจก็จะคอยพูดตลอดว่าเอ้ย เนี่ยชอบแบบนี้กำลังดีหรือเอาลงอีกนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้ดังเอวเท่าไหร่แล้วลูก
ผมไม่ได้วัดเลยครับ คือใช่ต้องถามช่างสไตลิสต์เลย คือล่าสุดที่วัดคือน่าจะ2 ปีที่แล้ว
ไม่แต่
ใช่แล้วก็ใช้อันนั้นเป็น base มาตลอด
อ่า
ใช่ครับ
แต่ถ้าเขาคือวันนี้ทำสไตลิสต์ใช่ไหมครับแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยกางเกงเขาผมก็ใส่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบผมรู้สึกว่าเขาน่าจะประมาณ31
อ่า
32อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แต่เราก็ลงมาเยอะพอสมควร
อะไรนะครับ
แสดงว่าเราก็ลงมาเยอะ
อุ้ยแต่ก่อนผมเอว34อะครับ ตอนนี้ก็ 31
<laughs> ก็นั่นสิ31 32
31 32 ก็รู้สึกดีแล้วครับ
เออ
แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ยังหาไซส์ยากพอสมควรเพราะว่าสมมติว่าถ้าซื้อกางเกงมาเอว32ใช่ไหมครับ
อืม
ขาก็จะเตอะละอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบหากางเกงที่มันเอว34 35แล้วก็ค่อยมาทำเอวอีกทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ย้อนหลังไปนิดนึงวันเกิดปีนี้สำหรับเราเป็นไง
ครับ
อ่า
ฮะ
เป็นไงครับวันเกิดปีนี้
ดูเหมือน แฟนคลับก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
อ่าครับก็ เอาจริงๆนะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาเพราะว่าเหมือนมันจะมีการกดบัตรเกิดขึ้นครั้งเนี้ยมันเป็นเว็บไซต์เลยคือผมก็เห็นว่าเอ้ยมันมีแบบ Daydream with Dang กดบัตรเว็บไซต์ในแบบพวกเว็บไซต์คอนเสิร์ตอ่ะผมก็ตกใจมากเลยเอ้ยแบบพี่เล่นแบบเบอร์นี้เลยเหรอแบบเบอร์แบบ ขึ้นเว็บไซต์เลยจองบัตรแล้วก็จองบัตรกัน หมดเร็วมากก็ เรียกว่าเป็นการตอบรับที่ happy มากๆเลย
เกินคาด
ใช่เกินคาดมาก
พอแฟนคลับเขาตั้งใจทำให้เราแบบเวล fulfill มากขนาดไหน
ๆ happy มากๆเลยพี่มันเป็นแบบ ผมบอกตลอดเลยว่า วันเกิดมันพิเศษอยู่แล้วนะเป็นวันที่พิเศษอยู่แล้วแต่ว่ามันพิเศษมากกว่าถ้าเกิดมีแบบทุกคนอยู่ด้วยแบบนี้ครับ
ปีนี้อายุ25เลยใช่ไหม
24ครับ24
24 24ย่าง25เลยสิ
เพิ่ง24เลยครับ
เพิ่ง 24เลย
ใช่ใช่เพิ่ง24 เลย
เพิ่ง 24เลย
ใช่ไม่กี่วันใช่
ปีนี้ให้ของขวัญวันเกิดอะไรกับตัวเอง
ของขวัญวันเกิดกับตัวเองเอาจริงๆไม่ได้ยังไม่ได้ให้เลยครับยังไม่ได้ให้ของขวัญวันเกิดกับตัวเองเลยใช่เพราะตอนนี้รู้สึกว่า อยากทำงานโฟกัสแล้วแบบเราลืมนึกถึงเรื่องแบบของขวัญวันเกิดให้ตัวเองเลยเพราะมันไม่ค่อยได้มีเวลาพักด้วยครับผมเหมือนเราก็ถ่ายซีรีส์แบบอัดแน่นมากๆใช่
อ๋อนี่
แล้วคนข้างๆอ่ะ
เอ้ยโอ้ค่อนข้างอยากจะบอกว่านี่ไม่ขนาดไม่ใช่วันเกิดก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองตลอดนะ
เออ
คนข้างๆกันคนข้างๆกัน
<laughs> เคยครับ
เอาปีนี้คุณจุงให้ของขวัญอะไรเรา
ให้อะไรครับปีนี้
ให้ของขวัญเป็นตัวเขาเองครับผม
โอ
เอ
ใช่
้ย้
ย
ยังไงคะ
ใช่ก็
คือผม
มาหาถึงบ้าน
อ๋อ
ไม่
เขาผูกโบมาหางานผมเลยครับผูกโบริบบิ้นมาจากไอ้โบ โชว์รูมรถอะครับ
เออ
แล้วผูกใส่ตัวเองแล้วก็เดินมาเป็นของขวัญให้เลย
เออ
คือผมก่อนที่จะไปงานวันเกิดเขาครับก็คือผมถามเขาแล้วว่า
ใช่
อยากได้อะไรอะไรกันแน่อะไรเงี้ยก็ถ่ายไว้เลยว่าแบบเนี่ยคือหลักฐานนะว่าดังอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าอยากได้เธอ
อืม อยากได้เธอ
ก็เลย อ่ะอยากได้ใช่ไหมผมก็เลยแบบติดโบว์ให้ตัวเองแล้วก็เดินเข้ามาเลยครับผมส่วนนอกเหนือจากนั้นที่เป็นของขวัญที่เป็นชิ้นจริงๆก็อาจจะเป็นแบบ
อืม
แว่นตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเหมือนผมเหมือนออกกองอยู่ด้วยกันแล้วแบบเหมือนผมเห็นเขา
แว่นตาครับ
นั่นผมก็เขาตาดีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขา
น่าจะไม่นิดอะตาดีเลย
แบบเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วเขาเหมือนแบบเปิดรูปพี่ชาอึนอูอะไรอย่างงี้มั้งครับแล้วเขาแบบเห็นแบบแว่นอะไรเขาขยายขยายนี่ก็เลยรู้สึกว่าเออเขาน่าอยากจะได้แว่นนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปซื้อแว่นของพี่อึนอูมาใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอามาให้
ช่างสังเกตอยู่เหมือนกันนะเรา
อะไรนะครับ
ช่างสังเกตอยู่เหมือนกันนะเรา
นี่ช่างสังเกตนี่มี
<laughs>
ใช่โอเคครับช่างสังเกตครับ
ใส่ใจ
เออ
เป็น
ว่าใส่ใจ
คนช่างสังเกตและใส่ใจครับ
ใส่ใจใส่ใจ
ใส่ใจ
ถูกใจไหมคะคนรับ
ถูกใจครับผมใช่ก็ยังดูในรูปอยู่เลยแล้วก็นี่ก็มาเป็นของจริงเลยครับดีมาก
ถูกใจตั้งแต่แว่นหรือตั้งแต่ที่เขาพูด
โหตั้งแต่เขาเดินมาเลยเดินถือเค้กมาผูกโบนี่ผมว่าแบบโหเล่นใหญ่มาก
ประมาณ
เขาจริงแล้วเขาถูกใจคนให้ครับ
เออ
<laughs> ครับ
ทำให้เป็นงานยากสำหรับเราไหมต่อไปถ้าเกิดวันเกิดเขาเราจะทำยังไง
อ๋อ ก็
คิดไหมนี่
เอา
คิด ว่านี่อยากได้อะไรสมมติวันเกิด
เออ
คิดว่านี่อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้อะไรอยากได้อะไร อยากได้อะไร
ก็คงอยากได้แบบ
อืม
คนเนี้ยอยากได้ เสื้อผ้าอยู่แล้ว
อุ้ยเสื้อผ้ามีเยอะแล้ว
เนี่ยเสื้อผ้าแบบ
เยอะนะ
ซื้อเยอะเสื้อผ้ามีเยอะแล้ว
อ๋อเสื้อผ้ามีแล้วอยากได้อะไรอ่ะ
อืม ฮะ
<laughs> อยากได้อะไรอ่ะ
ไม่อันนี้ก็ต้องสังเกตเองสังเกตเองเออ
อ๋อเดี๋ยวสังเกตใน episode ต่อไป
เออ
โอเคโอเค
โอเคครับงั้นโอเคก็โอเคงั้นฝากผลงานนิดนึงลูก
ครับโอเคครับเอางานแล้วกัน
จากอยู่กันแล้ว
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์เราจะใกล้ on air แล้วครับผม The Heart Killers เขาจ้างผมไปจีบนักฆ่านะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝาก fan meet ที่จะไปหลายๆประเทศด้วยนะครับ
ก็มี Star Olympic ครับผมที่
สตาร์ลิมปิก
ก็น่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ของ GMMTV อยู่ครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมปีนี้ผมเตะบอลครับ
ปีนี้ดังทำอะไรลูก
อืม เตะบอลเช่นเคยครับผม
โอ้โหเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
ลงคู่
เตะบอลอยู่ทีมเดียวกันด้วยครับ
เออก็ลงคู่ไงลงคู่กันเลย
คือ ขอแก้ข่าวนิดนึงผมอะเตะบอลเป็นนะครับผมมีแต่คนแบบนี้ผมว่าบอกว่าเฮ้ยจุงเตะบอลเป็นเหรอจริงๆผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยผมเป็นหัวหน้าทีมนะครับ
อืมเออ
เตะมาแล้วทุกอะไรทุกส่วน forward ก็
ไม่
อืม
เป็นหรือว่าผู้รักษาประตูก็เคยเป็น
อืม
ทุกตำแหน่งลองมา
อะไรนะครับ
งั้นเป็นประตูแล้วกันนะปีนี้
หมดแล้ว
อะไรนะ
เป็นประตูแล้วกัน
ปีนี้เป็นอะไรเอาปีนี้
ปีนี้เหรอ
เราจองตำแหน่งอะไร
แบบเป็นแบบกองหลังแล้วกันครับ
โอ้
ลองลองก่อนลองลองก่อนเดี๋ยวค่อยแบบเป็น secret forward อะไรอย่างเงี้ย
นี่
อืม